สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากว่างเว้นไปหลีกทางให้กับโปรแกรมฟุตบอลทีมชาตินะครับวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยจะเป็นการแข่งขันในนัดที่ สี่ ของฤดูกาลนะครับมีเตะกัน แปด คู่เกมที่เป็นไฮไลท์ครับที่ King Power Stadium เวลา สามทุ่มนะครับระหว่างทีมเลสเตอร์ ซิตี้พบกับทีมแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับความพร้อมทั้งสองฝั่งนะครับเลสเตอร์เกมนี้จะได้จอห์นนี่อีแวนส์ครับแนวรับตัวเก่งนะครับหายเจ็บกลับมาและจะเป็นตัวจริงทันทีนะครับแต่ว่าแนวรุกไม่มีอาโยเซ่เปเรสครับมิดฟิลด์ตัวรุกชาวสเปนซึ่งติดโทษแบนเป็นนัดที่สองหลังจากเขาถูกไล่ออกในเกมแพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับแต่แนวรุกคนอื่นๆนะครับยังมีเจมี่วาร์ดี้ ฮะมีฮาวิบาร์นส์ครับมีเจมส์แมดดิสันนะครับแล้วก็รวมถึงยูริเทเลมันส์ด้วยนะครับส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ครับ เกมนี้เควินเดบรอยครับอาจจะ หายกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองข้างสนามเป็นอย่างน้อยนะครับแต่ปัญหาที่แท้จริงก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเพราะว่าเอเดสันกับกาเบรียลเชซุสกองหน้าทีมชาติบราซิลเนี่ย โดนแบนนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้สโมสรแมนซิตี้เนี่ยปฏิเสธปล่อยผู้เล่นทั้งคู่กลับไปรับใช้ทีมชาติบราซิลในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสโมสรและก็พรีเมียร์ลีกเนี่ยจะงัดกับฟีฟ่าและทำให้สองคนนี้ลงเล่นในแมตช์นี้ได้หรือเปล่านะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยทั้งคู่ยังลงเล่นไม่ได้นะครับซึ่งเป็นปัญหาสำหรับเป๊ป กัวร์ดิโอลาพอสมควรเนื่องจากว่าผู้รักษาประตูมือสองอย่างแซคสตีเฟนดีกรีทีมชาติสหรัฐอเมริกาก็ติดโควิดนะครับเกมนี้ก็ลงสนามไม่ได้ทำให้เป๊ป กัวร์ดิโอลาเนี่ยจำเป็นจะต้องส่งสกอตคาร์สันนะครับผู้รักษาประตูจอมเก๋านะฮะมือสามเนี่ยลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ แต่ดูตัวอื่นๆเขาน่าจะพร้อมนะครับแนวรุกมีทางเลือกทั้งแจ็คกิลิชลาฮิมสเตอร์ลิงเฟรันตอเลสแบร์นาโดซิวาแล้วก็ริยาดมาเลสนะครับขาดไปเพียงแค่ฟิลโฟเดนนะครับที่ยังมีปัญหาเรื่องความฟิตยังได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับ คู่นี้เจอกันมาล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วครับในฟุตบอล เอฟ เอ Community Shield นะครับก็เกมการกุศลนะครับเป็นเลสเตอร์แชมป์ เอฟ เอ ครับเอาชนะแมนซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกไป หนึ่งศูนย์ ได้ประตูชัยจากจุดโทษท้ายเกมของเคลิชิอิเฮนาโชนะครับ เกมนี้เลสเตอร์ได้เปรียบครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลที่ King Power Stadium อย่างไรก็ตามผมมองว่าแมนซิตี้เนี่ยนับตั้งแต่ที่แพ้ท็อตแนมฮอสเปอร์ในเกมเปิดฤดูกาลพวกเขาผลงานดีนะครับชนะนอริชชนะอาร์เซนอลทีมละ ห้าศูนย์ มาสองเกมติดต่อกัน แม้ว่าจะมีปัญหาในเกมรับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับแต่มิดฟิลด์แล้วก็แนวรุกเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายครองบอลแล้วก็ขึงเกมไว้หมดนะครับจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย น่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะเก็บสามคะแนนได้ครับผมมองว่าซิตี้เกมนี้ภาษีดีกว่าเลสเตอร์เจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาจะบุกไปเก็บสามคะแนนเต็มได้สำเร็จในแมตช์นี้นะครับและนี่ก็เป็นทัศนะนะครับในเกมคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับแมนซิตี้นะครับในส่วนของคู่อื่นนะครับอยากติดตามทัศนะแล้วก็ทีเด็ดฟุตบอลที่น่าสนใจสามารถแอดไลน์ตามด้านล่างนะครับไปพูดคุยกับผมได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ